พี่ครับพี่ครับ พี่ได้ยินเสียงอะไรไหมฮะเมื่อกี้ ไม่ได้ยินจริงเหรอ ผมได้ยินชัดมากเลย ขนมฟรีครับพี่
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวไป
เราอย่ารอช้าสิครับผม หูผมผึ่งมากได้ยินเขาฟรีฟรีเนี่ยฮะ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ โอ้โหนะครับ บรรยากาศที่ตลาดนาคาบุรีตอนนี้นะฮะคึกคักมากเลยนะฮะ โอ้โห ยูทูบมารวมตัวกันยังไม่ได้นัดหมายนะ เพียงแค่ได้ยินคำว่า กินฟรีนะมี เอฟ ซี เลี้ยงนะฮะ
แต่ก่อนไม่เคยเสียเงินมีแต่เงินเก็บพอมาอยู่กับเสียมีมีแต่เสียเงินกับเสียเงิน
ใช่ไหม ใช่ไหมตื่นเช้ามาจะกินอะไรพี่ชัย
อืม
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบ เสียเงินอีกแล้ว
สี่สิบห้า
มีแต่แนวเสียเงิน
สามสิบห้า
ค่ะยูทูบเบอร์เราจะดีใจมากเลยนะ
ขอบคุณครับแม่
ถ้ามีออเดอร์เข้า
มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะ
โอ้
ไปหนึ่งแล
พี่
อันนี้อันนี้คือ
้ว
พี่จีราพร
อะไรฮะ
สอง
ใช่ไหม
ทำไมมันน่ากินจังเลยอะ
สี่ แปดสิบอันนี้สิบ
น้ำแข็งใสครับ
โอ้โหสีหวาน
ป้าที่บ้านก็เอาน้ำแข็งใสน้ำแดง
ผมชอบแข็งใสพี่จิรา
เชียว
ขอขอก่อนนะเพราะว่า
พรขอบพระคุณมากนะคร
แปด
เสียัเขาจะ
บ
สิบสิบเอ็ดอ่ะไป
ประเดิมเลย
ประเดิมเลย
แล้ว
รอตั้งนาน
นะ
โอ้
คุณอะไรนะแอน
เอาไส้อะไรจ้า
เฉากล้วยอย่างเดียว
คุณจิราเหรอคุณ
พี่จีรพร
พี่จิราพร
จ้า
อืม
อ่านะทุกคนนะฮะคอยดูว่าใครเขาจะกินเมนูไหนกันบ้างนะส่วนเรานั้นขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันครับผม
อืม
นะให้สาวๆสวยๆไปก่อนนะ
ไหนไหนดูที่ดูที่
อืม
เรานี่สั่งให้เสียขาเนี่ย
เอาสีอะไรคะ
สีแดงสีแดง
สีแดงอย่างเดียว
ปฏิบ้านเอาสีแดงแดงอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
เราต้องเอาอันนี้นี่เราตามใจ
โอ้
แดงอย่าง
เรานะไม่
แดงอย่าง
เดียว
ได้ตามใจเสีย
เดียว
แดงล้วนๆเลย
นะ
จะอะไรก็แดงไว้ก่อนนะฮะ
ใช่คนขายก็ยังแดงเลย
ใช่ วันนี้คนขายแดงนะคะ แดง
<laughs>
แล้วดูข้างฝาก็แดงพวงระยา
โอ้โหดอกไม้
เอาวันนี้จะ
น่ารักมากเลยนะคะ
เปลี่ยนเมนูให้เสีย
โอ้มีการท็อปปิ้งด้วย
อ่
เป็นนมห
น้ำตาล
า
วานนะคะ
เกล็ดน้ำตาลโอ้สีสันสวยงามนะฮะ
เก็บน้ำตาล อ่า
อ่ะของเด็กหญิงไทย
อ่ะ
อ่าของใคร
บ้าน
อ๋อ
เอาของเสียขาต้องอันนี้นะคะ
ไหนทำหน้าดีใจที่ได้กินหน่อยสิ
เสียขา
แล้วเสือกินอะไร
อะไรคะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวไว้ทีหลังไว้ทีหลัง
เดี๋ยวที่หลัง
อืม
ค่ะแล้วมันก็อะไรมั่งอ่ะ
นี่นะคะโอเค
อีก
เขียวๆ
อากาศ
อย่างหนึ่งค่ะ
นี่นะ
ร้อนๆนะกินแบบ
อีกอย่างหนึ่ง
สีมันสวยเนาะ
นี้ก็ชื่นใจ
เออลอดช่องก็ได้ลอดช่อง
เออ
โอ้รถช่องบอก
ก็ได้
อ
รถช่องนี้ใช่ไหมอ๋ออัน
เออ
ืม
นี้ อื
อ
ม
อยู่นี่หน่อย
ืม ต้องเปลี่ยนเมนูให้เสียขาด้วย
อันนี้เป็นของหวานใช่ไหมคะ
จ้า
อ่ะสาว
อ่า
ดา มา
อ่า น้องฟางของหวานลูกกะทิกะทิ
อืม
ๆกะทิอยู่ที่ไหนครับ
กะทิอยู่ที่ที่น้ำแข็งค่ะ
อ๋อกะทิอยู่ที่ถัง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ของยานี่เอาอะไรคะ
น้ำแข็งใสค่ะ
น้ำแข็งใสเอาอะไรบ้างคะ
เอารวมมิตรค่ะ
จ้า
แล้วแต่คนขายจะใส่ให้
เอารวมใสใส
ใช่แล้ว แล้วแต่ใส่ให้ค่ะ
นะคะ เรา เราเราเราไม่ระบุนะคะของเราเองนะคะเรากินแบบสบายสบายบุฟเฟ่
อ่ะแล้วเมื่อกี้ของหวานของใครครับ
ของเสียขา
ของเสียขา แจ๋วที่ดูแลดีมากๆเลยต้องขึ้นเงินเดือนเลยละมั้ง
ใช่ไหม เหรอไม่ได้สักบาทเลย
เออ
บอกว่ายืมหน่อยเถอะว่าร้านนี้ยกให้เนี่ยบอกไม่เอาเสียขาไม่เอาหรอกนะ
อืม นุกกี้เอาอะไรเนาะนุกกี้เนี่ย
อ่าน้ำแข็ง
เอามาม่าไหมนุกกี้
อ้าว
มีมาม่าเจด้วยนะ
มาม่าใส่กับน้ำหวานได้ด้วยเหรอคะ
เอาลองดูถ้าไม่ลองไม่รู้
นี่เขามีโชว์เขาต้องมีอะไรนะนี่
ไม่ โชว์โชว์ค่ะโชว์
นึกว่าแบบ
ของยายที่สีแดง
สั่งสั่งมาม่าแล้วอ่า
น่าสนใจนะ
ราดด้วยอะไรนะน้ำแดง
เออน่าสนใจ
ใช่เปล่าเนี่ย
วันนี้นะฮะลอดช่องนะฮะสดสดร้อนร้อนๆนะครับ
ไม่เผื่อเผื่อมีคนเผื่อมีคนมาอยากกินมาม่าเจอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนฮะ นะฮะลอดช่องนี้น่ากินมากเลยนะฮะเพราะว่าพี่เสือ
ไม่เรามีกะทิ
พี่เสือ
เรามีกะทิ
ฮะ
เราไปเดาใจเสียไหม
เด้อ
ว่า
ว่าเสียจะกินอะไร
เอาไปสองเมนูเหรอ
เราเรามีกะทินะเรามีกะทิ
เอาไปสองเมนู
อ๋อแล้วเสียเขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเดินมาแล้วเออนี่ไง
อ๋ออยู่ร้านกาแฟ
อืม
มาแล้ว
อ๋อกลับมาร้านแล้วเหรอ
อ่ะได้แล้วของหวานได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว เออเราจะถือยังไงเอาพี่เสือถือ
อืม
อ่ะพี่เสือถือกล้องให้นะฮะ
อ่ะ
อ่ะเราลองเดาใจ
อันนี้เสียเสีย
เราลอง
อ่าเดาใจ
อ่า
ใจเสียนะดอ
นะว่าเสียจะกินอะไรนะฮะแจวเขาก็ดูแลนะฮะ
ว่าเสียจะกินอะไรนะคะ ลองดูนะว่าเขาจะชอบแบบไหนนะคะ
เต็มที่เลยนะฮะ อืม
เรามีให้เลือกนะคะ
ครับผม
อ่าแน่ๆมาแล้วอันนี้ค่ะเสียขาเสียกินอะไรคะ
เอา เอา
ไม่เอา
<laughs> โอ้ โอ้เสร็จ เอาชายสองถ้วยไปเลย
อ่ะสองคนเลยเหรอ
เออ <laughs>
เดี๋ยวมาใหม่
แม่คำใสทางฝั่งโน้น
อ่ะมาดูของนกกี้บ้างนะฮะโอ้โห
นี่ไง
น้ำแข็งใสน้ำแดงนะฮะ
เออ
ของนกกี้นะครับผม
หวานเย็นชื่นใจ
อืม
รอบนี้เรามาทันเพราะว่าพี่แอนเอ่อเราอยู่ใกล้พี่แอนเรียกก็เลยวิ่งหูผึ่งเลย
พี่เสือเอาสูตรเดิมนะฮะสูตรน้องน้ำมนต์นะครับผม
อ้าวสูตรเดิม
สูตรสูตรพี่เสือ
มีอะไรบ้าง
สูตรเดียวกับน้องน้ำมนต์ครับผมมีลูกชิดครับผมเอามองไม่เห็นกล้อง
ลูกชิดบอก แล้วก็เป็นน้ำส้มลูกชิดแล้วอะไรอีกครับ
ลูกชิดแล้วก็ถั่วแดงครับผม
ถั่วแดงครับผม
ครับ แล้วก็มันครับผม
ครับมันเชื่อมครับผม
มันเชื่อมนะฮะ นะแล้วก็ราดน้ำส้มกับน้ำดอกมะลิครับผม นะเคล็ดลับนะฮะคือราดน้ำส้มเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวนะฮะอมหวานนะฮะแล้วก็น้ำดอกมะลิก็ทำให้หอมอร่อยนั่นเองนะฮะ
น้ำส้ม เออ น้ำดอกมะลิเนาะ
ไหนดูดิว่า
น้ำดอกมะลินะฮะ
นี่น้ำดอกมะลินี่
พี่เสือกินเอ่อ
นี่นะครับ
อู้
อันนี้คือน้ำดอกมะลิ
น้ำดอกมะลิครับผม
น้ำดอกมะลิ
อ่าแล้วก็น้ำส้ม
นะฮะ จะใสๆนะฮะไม่มีสีนะครับ
ส้มใช่ไหมโอ้ส้มอยู่นี่
นี่นะฮะ
นี่
ส้
โอ
ม้ เป็นแบบนี้นะฮะ
ว้าว
อืม
อืมเป็นแบบนี้นี่เองอันนี้
ใช่คร
น่ากินมาก
ับ
น้องน้ำมนต์ชอบกินสูตรนี้
ใช่นะฮะแล้วน้ำมนต์ก็นะให้พี่เสือกินนะพี่เสือก็รู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีนะฮะ
อร่อยเลยใช่ไหม
อ่าเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนะฮะ
เรียบร้
นี่นะอ่า
โอ้โหชอชมพูหลอดสีฟ้า
โอ้
โอ้
เออ
นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี คุณ
ค่ะพี่จิรพร
นะพี่จิรพรนะฮะ
พี่จิรพรค่ะ
ที่
ค่ะที่ที่สนับสนุนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เลี้ยงยูทูบเบอร์ในวันนี้นะผมนะสนับสนุนด้วยนะฮะ
จ้ะ
สนับสนุนสินค้า
คือยูทูบเบอร์เราจะดีใจมากเลยนะ
ยูทูบเบอร์เนาะ อืม
เอาพี่เดงมาแล้วพี่เดงอย่าลืมเด้อพี่เดงของหวานน้ำแข็งใส
มาดาด้ามาดาด้า
มาแล้ว
ดาด้ามากินกับพี่เสืออยู่ที่เดิมแล้ว
น้องมุกมาแล้ว
มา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 
มาน้องเปรี้ยวมาอีกแล้วน้องเปรี้ยวมาแล้ว
เป รี้ยว พูดถึงเปรี้ยวเปรี้ยวก็มา
น้องเปรี้ยวเหมือนเดิม
เปรี้ยวหวานอร่อยนะหอมนะดอกมะลิมากๆเลยเอฟ
เหมือนเดิม
ซี นะครับ
จ้าจ้าลูกชีฟ
พิเศษอะไรนะ มันเหรอ
อะไรเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ลูกชีฟแล้วก็ไอ้อะไรนะสีขาวเออใช่ใช่ใช่
อ๋อลูกชีส อร่อยแน่นอนนะสูตรเด็ดจากผม
ขาวขาวดำ
น้ำมนต์แนะนำมานะทุกคน กินสามวันสี่วันติดกัน
จ้ะ
เอฟ ซี ก็แซวพี่เสือบอกว่าพี่เสืออ้วนขึ้นหรือเปล่าตั้งแต่มีร้านขนมหวานเนี่ย
อันนี้แล้วก็เอาบ๊วยเปล่า อะไร
เอาดาด้ามาเร็ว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 โอ้มี เอฟ ซี มาอีกแล้วนะทุกคนนะฮะ เอฟ ซี กำลังมาอีกนะฮะหนึ่งกลุ่มนะครับผมตอนนี้นะฮะ
เสือจ้า
มีน้ำ
ครับ รับออเดอร์อะไรครับ
น้ำหวานเนาะ
ปลาหลด
น้ำน้ำพริก
อ่าได้ครับผม
ของไม่ได้
พี่แอนเป็นไงบ้าง
ค่ะ
หายดีไหม
ก็เรื่อยๆค่ะค่ะเพราะว่า
อ้าว
วันวันธรรมดา
พอแล้วค่ะ
ผมก็มารอคิวเหมือนกันนะคะ
มันจะ คนไม่ค่อยเยอะ ถ้าเสาร์อาทิตย์พอได้อยู่
น้องแอน
แต่ว่านอกจากว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมาเลี้ยงยูทูบเบอร์ไปเห็นทำงานหนักเหนื่อยอะไรเงี้ย
ครับครับ
จ้ะพอดียูทูบเบอร์เราพอได้ออเดอร์ปุ๊บเขาจะรีบวิ่งมาทันทีเลยนะ
เหรอ
ดีใจ
ตื่นเต้นใช่ไหมพี่เสือตื่นเต้นเลย
ใช่ พอได้ยินคำว่ากินฟรีหูผึ่งเลย
โอ้โห
วิ่งมาอย่างรวดเร็วเออจะทำอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ต้องมาก่อนใคร
อืมต้องรีบมา
รีบมาเลย
นี่นี่นี่แอน นี่อันนี้ก็มาเข้าแถวเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ต้องขอบพระคุณนะฮะ เอฟ ซี ที่อุดหนุนสินค้าที่ตลาดนาคาบุรีด้วยนะครับผม
โอ้โห
นะฮะพี่เสือก็เปิดบิลตั้งแต่แปดโมงฮะ
เหรอ
เหรอ
เออ
พี่เสือรู้จักตลาดนาคาบุรีด้วยเหรอ
เอ้า ตลาดนาคาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่นี่ไงครับผม
อ๋อทำไมไม่ได้ตกข่าวจังเลย
ไม่ด่าตกข่าว นะฮะของเรานั้นนะฮะ
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีเสื้อด้วย
ปังทุกร้านแล้วตอนนี้นะขายดีมากนะ
เหรอโอ้ยเดี๋ยวจะต้องอุดหนุนแล้วค่ะ
ครับผม
จ้า
ก็
อืมอร่อย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นไป
ครับ
ค่ะ
นะครับค่อยๆเป็นไปตอนนี้เอ่อ
เริ่มมือกล้องมั้ง
คนที่เข้ามาเขาจะได้อ่า
บ้านน่ะบ้านน่ะมุมบ้านน่ะตลาด
รู้ว่าเข้ามาที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
นี่นี่นี่ของเองนะ
อืม
บาท
อ่ะของไม่ได้นะ น้ำแข็งน้อยๆ
ต้องแข่งน้อย
จ้า
น้ำหวานเยอะ
โอ้โห
ๆอ๋อ
ถ้าเย็นไปเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ได้ใช่ไหมดาด้า
ๆไม่ขาดความหวาน
เมื่อกี้พี่เสือพูดตลาดนาคาบุรีผมตื่นเต้นมากเลยอะผมตึกเลยอ่ะ
ผมชอบชื่อนี้มากมันลงตัวพอดี
เออ ลงตัวเพราะว่าอะไร
เมื่อเช้าผมยืนอ่านป้ายตรงหน้าร้านไงตลาดนาคาบุรี
อ่าอ่า
ยินดีต้อนรับอ้าว
เอ้า
มันพอดีเป๊ะเลย
เมื่อกี้ก็เดิน
อ่า
นะครับ
ผ่านมานะไม่ได้ดูป้ายเลย
บางทีผมก็พูดว่าตลาดนาคาบุรีที่นาลุงพล
เออแล้ว
คือมันลงตัวหมดเลย
แล้วมาดูปู่ปาริจิต
อืมทุกอย่างมันมันโอเคมากเลย
โอ้โห
ก็
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะผม
ครับผม
อันนี้ของคุณเหน่ง
เดี๋ยวเราลุ้นนะฮะว่าเสื้อจะเป็นยังไงนะฮะ
ขอบคุณครับ
เสื้อตลาดนาคาบุรี
ได้ยินว่าตลาดนาคาบุรีบอก
เนาะเขาจะได้มา
อืม
ป้
รอดู
มาแล้ว
า
เสื้อรอดูเสื้อ
นาคาก็คือท่านองค์ปู่เนาะ
ใช่
บุรีก็เมืองเมือง
บุรี
เมืองเมือง
เมือง
เมืองพญานาค
เมืองของ
โอ้โห
โอ้โห
คือผมคิดว่าพวก
แล้วเราจะมีเสื้อใส่ไหมคะ
มีมีมี
โอ้โหขอบคุณเจ้าของตลาด
เขาไม่เขาไม่ได้จำหน่ายแล้วคะ
อ่ะอุ้ย เอฟ ซี เข้าร้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวมีเอฟ ซีมาอ้าวนะครับ